กฎหมายน่ารู้วันนี้ การสิ้นสุดแห่งการสมรส การสมรสย่อมสิ้นสุดลงด้วยความตาย การหย่า หรือศาลพิพากษาให้เพิกถอน ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ หนึ่งห้าศูนย์หนึ่ง ตัวอย่าง ดำ จดทะเบียนอยู่กินฉันสามีภรรยากับแดง ต่อมา ดำเป็นโจทก์ฟ้องหย่าแดง และขอแบ่งทรัพย์สิน เมื่อดำตายในระหว่างพิจารณาคดี การที่ดำตายทำให้การสมรสสิ้นสุดลง และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอดีๆเกี่ยวกับเรื่องกฎหมายวันนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ